อืม ว่าไงสางหลังผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เรามาอยู่กับ game Command and Conquer Red Alert Remastered สั่งการและชนะสงครามแดงเดือดภาคหนึ่งการยึดเตือนสีแดงภาคหนึ่งความวุ่นวายสีแดงภาคหนึ่งภาคทำใหม่นะฮะ หลังจากเราได้จัดการจบภารกิจโซเวียต mission แรกไปแล้วในภารกิจ Lesson in Blood ต่อไปเราจะไปเล่นกันที่ภารกิจ Guard Duty กันเลย จริงๆมันจะมีให้เลือกอยู่สองอันแต่ผมจะขอเลือกอันที่อยู่ข้างบนสุดก่อนแล้วกัน ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณในภารกิจนี้ผู้การ ผมร้อยเอกเกกอรี่คูครับ หัวหน้าชุดปฏิบัติการในพื้นที่นี้ พ้นแม่น้ำนี้ไปคือเยอรมนี พรุ่งนี้เราจะเริ่มโจมตี แต่วันนี้ คุณมีหน้าที่เฝ้าระวัง ดูให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฐานนี้ และศูนย์บัญชาการ เชื่อแล้ววะ พวกพันธมิตรมันเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้ ระวังการซุ่มโจมตีให้ดี ถ้าเริ่มตีกันเมื่อไหร่แล้วก็คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยในการจัดการพวกมัน เจอกันที่เบอร์ลิน เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอ remastered ขนาด High Quality นะฮะแต่หลังจากที่เราได้เห็นกันเมื่อกี้นี้จริงๆจริงๆวิดีโอมันไม่ได้เป็นพันแปดว่าเป็นอะไรขนาดนั้นจริงๆมัน มันเหมือนมันทำให้มันดูดีขึ้นเท่าที่ผมสัมผัสได้มานะถามว่าดูดีขึ้นอย่างไรก็คือทำให้มันดู smooth ขึ้นกับทำให้สีมันดูดีขึ้นซึ่งมันไม่ได้ เพิ่มเพิ่มขนาดวิดีโอเยอะขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะ สัมผัสได้จากสิ่งที่ผมลองค้น อะไรหลายๆอย่างที่อยู่ด้านในนั้นมาโอเคนี้เสร็จปุ๊บปัญหาของเราคือเราจะต้องมากัน และเราต้องทำลายฐานมันด้วยใช่ไหมถูกต้องอ้อผมลืมบอกทีนี้ ถ้าเกิดใครก็ตามที่ซื้อ remastered มาจะ ตอนเล่นแรกๆจะสังเกตได้ว่าหน้าจอมันจะซูมอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าที่ผม ซูมเยอะได้ขนาดนี้เพราะว่าผมไปโหลด mod จากเวิร์กช็อปมา และถามว่าทำไมผมต้องโหลดเพราะว่าผมชินกับการดูจอใหญ่แล้วมันจะเห็นกว้างกว่าเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าพี่เอาจอเล็กหน่อยก็ดีผมไม่ทำนะไม่เอาผมมองไม่ชัดอันนี้คือปัญหาของผมจริงๆ ทีนี้โดยส่วนต่อไปคือเราจะต้องหาคือคือมันเป็นหลักสูตรอย่างที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องหาแร่ ให้ได้ก่อน และปัญหาคือมันมีมันไม่มี War Factory ให้ผมเพราะฉะนั้นเอาไงดีเราจะต้องส่งน้องหมาเข้าไปสำรวจ ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยว colonel colonel โอเคมา นี่เสร็จปุ๊บทีนี้ map น่าจะเล็กพอ map มันเล็กพอสมควรมันเลยไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่มันเราเลยไม่อาจจะได้ไม่ต้องไปเดินเยอะมาก เราแค่ต้องส่งน้องหมาไปสำรวจ ว่ามีอะไรตรงไหนอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องคอยมาดูกับสิ่งที่เรียกว่า ไซโลเต็มโอเคด้านล่างหนึ่งทีนี้เอาน้องหมาตัวนี้ขึ้นไปทางนี้ มันไม่มีชะให้ผมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเรามีแค่กองกำลังคนกับ น้องหมา สิ่งที่ทำได้ดีสุดตอนนี้ก็คือหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็แยกอีกสักหน่อยห้าเฮ้ยขอบคุณมากที่กดชิปแล้วขึ้นห้าให้ อืม เอาเสร็จปุ๊บทีนี้ผมจะต้องหาลงแร่ไปด้านล่างเพื่อให้มันให้มันได้ดูดด้านล่างไว้เพราะว่าด้านล่างดูเยอะกว่า โอเค เสร็จปุ๊บมา ทีนี้พลไรทีนี้ที่ผมต้องการคือพลไรเฟิลกับพลมือระเบิดกับ grenadier ทีนี้ไอ้ตรงนี้น่าจะเล่นได้เลยมั้งโอเคป่ะ แต่เดี๋ยวขอเปิดก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวขอออกก่อนขอน้องหมาสักตัวหนึ่งก่อนจะเอาไปเปิดสำรวจตรงนี้เพราะตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปโอเค คือหนึ่งจริงๆหน้าที่เราอะที่ที่นะที่เกกอเลียนเกกอรี่อะไรสักอย่างบอกเรามาคือเรากันฐานไม่ใช่เหรอ แต่ว่าเราจะต้องไปบุกทำลาย อ้าว ที่นี่แหละนี่คือปัญหาของผมเวลาผมเล่น remastered เวลามันเกิดเอฟเฟกต์อะไรเยอะขึ้นมันจะกระตุก แต่ผมก็จะไม่ยอมกลับไปใช้ภาพคลาสสิกเด็ดขาดเพราะฉะนั้นโอเค อืม โอเคปาระเบิดไป งั้นแปลว่าจุดที่เราจะบุกได้ก็มีแค่ด้านบนกับด้านล่างซึ่งมีรถอย่างละคันโอเค เราใช้แยกไปก็น่าไม่น่ามีปัญหา โอเค ใช้แยกไปเคลียร์ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าโอ๊ยเดี๋ยวโอเค งั้นตรงนี้มานี้ก็ได้ทีมนี้มาเป็นทีมหนึ่งโอเค ทีมนี้ตั้งเป็นทีมหนึ่ง เราจะใช้แล้วก็จะผลิตทหารมาเรื่อยๆส่วนตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าเราจะต้องบริหารทรัพยากรให้ดีนิดหนึ่ง โอเคเจอรถจัดการ ขอบคุณ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาแต่คือหนึ่งผมอาจจะต้องแยก อาจจะต้องแยกพวก grenadier กับไอ้พวกนี้ออกเพราะว่า grenadier เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควร คือหนึ่งไม่ได้เสี่ยงอะไรเวลามันตายอ่ะเวลามันตายคนที่อยู่รอบๆมันจะตายด้วยไงปัญหาผมก็เลยจะต้องเอาแยกเอาไว้ทีนี้ยิงถังน้ำมันขอบคุณ ทีนี้ส่ง grenadier บานาน่าเพื่อจัดการกับรถโอเค เพราะฉะนั้น นี่อาจจะเป็นภารกิจหมูหมู ที่อาจจะดูหมูหมูนะโอเคด้านบนเราตีเสร็จเรียบร้อยเนื่องจากไม่มีช่างเราก็ทำลายเลยแล้วกันโอเค ทีมหนึ่งมาเดี๋ยว เอาทีมหนึ่งออกมาให้จัดการกับคนโอเค ทีมจัดการจัดการคนจริงๆมันจัดการรถก็พอได้แต่ว่าเราไม่ควรจะเอาไปปะทะกันมากกว่าทีนี้ทีมสองมา ทีนี้เดี๋ยวผมให้มันผลิตมาเรื่อยๆโอเค ส่วนตัวแยกนี่เอาไงเดี๋ยวอ่า แซมเหรอแซมใช่ไหมอันนี้มันมันอ๋อไม่ใช่อันนี้ป้อมป้อมปืนธรรมดา โอเค พอเสร็จปุ๊บจากตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาจัดการทีนี้เราจะ scorch earth ฐานมันทหารด้วยพลังแห่งมิตรภาพเราจะจัดการฐานพวกมันได้ โอเค ผมจะไม่พูดเรื่องมิตรภาพแต่มิตรภาพก็เป็นสิ่งสำคัญจริงอ่ะนี่เราเป็นสหอะไรวะเป็นสหภาพโซเวียตเพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกันของประชาชนมันจะต้องมีพลังแห่งมิตรภาพ อันนี้จริงจังเดี๋ยวโอเคตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เรือทหารเยอะไม่ต้องห่วงขอบคุณ พอเสร็จปุ๊บทีนี้ อ่าไอ้พวกนี้เป็นทีมหนึ่งถูกต้องแล้วเราจะเอา grenadier เป็นทีมสองโอเคทีมหนึ่งมา ทีนี้ส่งทีมสองมาจัดการกระฐานและทีมหนึ่งหนีไปไกลๆ อ่าฮะจริงๆหรือหรือผมจะใช้ tactic ประมาณที่ว่าเอา เอาพวกอ่า rifleman ไปเป็นตัวล่อตีนแล้วก็ใช้ grenadier อยู่ด้านหลังแล้วคอยจัดการไป ก็โอเคนะ แต่มันไม่น่ามีปัญหาโอเคจัดการ แต่อย่างที่ผมว่าแหละมันมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะไอ้นี้พอสมควรอ่าเดี๋ยวเห็นไหมทหารผมหายไปเกลี้ยง คือหนึ่งมันโยนระเบิดไปโดน friendly friendly fire ไม่พอนะ มันโยนระเบิดไป friendly fire ไม่พอ มันตายมันก็ friendly fire เหมือนกันเพราะฉะนั้น โคตรเสี่ยงมันเป็นตัวละครมันเป็น unit ตัวหนึ่งที่ อ่าถามมันน่าใช้มันก็น่าใช้อะถ้าเกิดเราใช้เป็นแต่ถ้าเกิดเราใช้ไม่เป็นมันก็คือ คือเหี้ย อันนี้ขออนุญาตใช้คำคำหยาบๆแต่ว่ามันมันเป็น concept มันเป็นอย่างนี้จริงไงสำหรับ grenadier เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหลือทีมนี้เป็นทีมสุดท้ายไม่น่ามีปัญหา เสียดายไม่มีรถให้ผมไงเพราะปกติผมไม่ค่อยใช้รถปกไม่ใช่ดิปกติผมไม่ค่อยใช้ infantry ผมจะใช้รถมากกว่า เสร็จฐานนี้น่าจะเสร็จ หรือว่าเราจะต้องจัดการไก่พวกที่อยู่รอบ map ด้วยโอเคมาลากเตมันเข้ามา มาจัดการ เยี่ยมภารกิจนี้ easy แต่ว่าหลังหลังจากนี้อาจจะไม่ easy คือหนึ่งเราจะต้องเข้าใจว่า Red Alert ภาคแรกเนี่ยมันมันไม่ได้ casual เหมือนภาคสอง ภาคสองมันเป็นอะไรที่ casual ก็คือมันง่ายมันมันมันง่ายแล้วก็เข้าถึงง่าย มันง่ายที่จะเล่นแล้วมันเข้าถึงมันมันเข้าถึงง่ายกว่ามัน แล้วมันมีอะไรที่มันอ่าคือจะพูดยังไงเดียมันมันโอเคกว่าภาคแรก แล้วก็ระดับความยากมันไม่ได้มันไม่ได้มหาโหดอะไรขนาดนั้นถึงจะเป็นระดับยากก็ยังพออยู่ในระระดับที่รับได้แต่นี่สำหรับเล่นหนึ่งระดับปานกลางคือบางด่านนี่หัวร้อนแบบจัดๆเลยถ้าเกิดสังเกตได้ก็ลองสังเกตจากอ่าของ airline ที่ผมเคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วกัน ทีนี้ สิ่งที่เราทำไปได้ดีที่สุดคือ ยังไง คือคืออย่าว่ากันผมก็ยังงงกับคะแนน leadership อยู่ดีว่ามันคืออะไรเวลาที่ทำเราทำไปได้ดีที่สุดคือหกนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีกับอีก ศูนย์จุดหก วิวินาทีคะแนนทั้งหมดเราได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ฮะ อันนี้ผมงงเลยแต่ช่างเถอะเดี๋ยวผมเขียนชื่อแป๊บหนึ่ง T R E N C H เท่านี้ก็ก็น่าจะโอเคขอบคุณท่านผู้ชมดูจบคลิปนะฮะลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดผมแค่ไม่ดีห่วยแต่ไงก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันนะฮะ สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมเสียงมันแปลกๆหรือว่ามันดูก้องๆนิดนึงพอดีผมอยู่ที่ใหม่แล้วก็ผมเพิ่งซื้อไมค์มาใหม่ เพราะไมค์ตัวเก่าเป็นคอนเดนเซอร์ที่มันจะต้องมีตัวห้อยซึ่งผมไม่ได้สะดวกใช้ขนาดนั้นผมเลยซื้อตัวใหม่มาเป็นแบบตั้งโต๊ะแทนโอเคนะ จนถึงตอนนี้ก็ดาวเสือย่าลาไปก่อนครับผมตัดคลิปฮะ